มันมีทานอยู่สองอย่างเขาเรียกปุคลิกทานหรือเจาะจงเฉพาะองค์นั้นองค์นี้ นี่เรียกว่าทานที่เจาะจงเป็นปุคลิกทานเฉพาะบุคคลหรือองค์ที่เราศรัทธาส่วนสังฆทานเนี่ยมันหมายถึงว่าให้ในหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่โดยเฉพาะสังฆทานในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าวัดเนี่ยบางทีก็มีอะไร น้ำปลาพริกเกลืออะไรต่างๆเนี่ยพระจะมีเวลาไปจิ้มทอดอะไรนักหนาบางเรื่องเกิน เช่นผ้าสบงจีวรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่วัดนี่เยอะมากเหลือเฟือ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้และบางคนก็ขอไป ซื้อมาบางบางเดินผ่านแดดก็หวิวแล้ว ทำแบบออนไลน์อะไรกันเนี่ย เยอะแยะ เดี๋ยวนี้เยอะ เอาละมันทันสมัยทันสถานการณ์เรามาทำสังฆทานแบบชนิดที่ พระต้องการศาสนาต้องมีไม่งั้นมันจะเป็นส่วนเกินมากเกินไปแล้วไร้ประโยชน์คือปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ และความจำเป็นมันก็จากเดิมคิดเป็นเทียนเข้าพรรษาต่อมาเป็นหลอดนีออนต่อมาก็คงจะประยุกต์ไปตามยุคสถานการณ์ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีข้อคิดอะไร ที่จะได้ประโยชน์ ถ้าทำว่ามีเรื่องคำคมอะไรสักนิดหนึ่งสว่างไสวใจร่มเย็นอโลโควิดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอโลคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคแต่นี้ต้องอโลโควิดบ้างแล้วล่ะอามาว่าจะยิ่งดีใหญ่ แล้วถ้าทำสังฆทาน กับรายการนี้ส่วนหนึ่งมีรายได้จะได้มาจัดมาทำเพราะว่าต้องไงก็ต้องใช้ทุนในการที่จะออกสื่ออะไรต่างๆแต่ถ้ามีรายได้ก็มาอุปถัมภ์บ้าง เขาเรียกสปอนเซอร์ใช่ไหม ให้รายการตัวเองอยู่ได้ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ออกมาแวบเดี๋ยวจอมืดแล้ว ก็เสียโอกาส ยุคนี้มัน new normal แล้วก็มีออนไลน์มีอะไร ให้ทำกันเยอะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคนไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาเอาจริงๆออกจากงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากมาทำสังฆทานที่วัดก็ลำบากถ้าอะไรยุคสมัยใหม่ มันเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำทำดีกว่าไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ก็บอก มาช้าดีกว่าไม่มา